Every atom of me is another universe. Look into me and see eternity.
ย้อมแมวไวโอเลตกูไม่พอแม่งมาย้อมแมวทูเลนกูด้วย <laughs> พ่อสั่ง
สังทองเหรอ
สังขังนี่แหละยินดีต้อนรับเข้าสู่โคตรอภิมหากาพย์เล่นแบบดุดัน
ดุดัน ดุดัน daddy
เดี๋ยว การเล่นแบบดุดันนั้นเราต้องเข้มตั้งแต่ยังไม่ถึง1 นาที3 2ไม่ใช่ปัญหากูเข้มไว้ก่อนพ่อสอนไว้
ดึงวิญญาณ
เก็บ stack มาสักทีสิว่า skill cooldown ได้โปรด please นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
หมอ
ดุดัน
หมอช่วยด้วยตัวเราเดินลืมใครก็ได้แม่ได้มาสี่ตัวกูตายก็ได้หมอ
และนี่ก็คือวิธีการดักพุ่มแบบดุดันเสร็จกูแน่ๆมึงเสร็จ
ได้โหลดหมอ หมอ หมอ
กูนี่กำหมัดเลยและนี่คือวิธีการเติมไฟแบบดุดันชาร์จอ้าวแม่งเอ้ยมึงมารับแทนได้อะ
เอียด เอียด เอียดเฮ้ยเดี๋ยวไล่ <laughs> ไม่ได้แดกเฮ้ยเดี๋ยวหมอ
ตีปกติแบบดุดัน
แม่งก็ลาดพลาดไปนิดเดียว
เดี๋ยวเมื่อกี้มึงว่าอะไรนะ
อ๋อจบเกมนี้กลับไปซักผ้าแค่แป๊บเดียว
วิธีการเล่นแบบดุดันอย่างต่อมาก็คือป้อมมันแค่ของประดับใช่ไหมนี่ไงยันหน้าวะ
เวนเอ้ ย ลา ปิ้ว
ว่าไงกาลี <laughs> สนใจกินซอยจูด้วยกันเปล่า
โอ้ยโทษทีพอดีชอบกินโอมากาเสะ
เออกูนี่ขึ้นเลยกูนี่ขึ้นเลยมึงอย่ามาท้อแหละเมื่อวานกูเห็นมึงนั่งเป๊กเหล้าขาวอยู่กับมุหลาดอย่า
อุ้ยตายไว้กรีดพูดอะไรเล่าของเล่าข่าวน่ากลงน่าเกลียดหนูไม่เคยกินอะไรแบบนี้ ก็มุหลาดมันชวนน่ะ
และนี่ก็คือวิธีการเดินดักแบบดุดันนี่ไงเดินตามเลยครับรออะไรละมูหลาดพิวนักเหรอ
เอาเอ้ย แสบ
นี่กงจักสังหารงูพ้นได้เปล่า
โอ้แม่ก็หนีโตโร่มาเจอทูเลนหนีทูเลนไปเจอซาดิสกูตายให้ก็ได้วะ
นี่ทุกคนจงจำไว้นะว่า carry ฝ่ายตรงข้ามเป็นอะไรที่น่ากลัวมากเก็บแม่งคาป้อมเลยแล้วกันนี่ไง
ลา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  ลาลาเฮ้ย โอ้โห โอ้โหโอ้โหเกิน
ดุดัน อ้าวโดนหัวหมาที่ไหนวะแน่
เฮ้ยหมอ ไอ้พระสังวันนี้คือวันตายของเจ้าข้าจะเอาเจ้าให้หนักหลักล้านและลา
เฮ้ดึงสิ
พี่ดึงวิญญาณ
ดึงไม่โดนและไม่โดน
แม่งเอ้ย
มาสิเจอการเล่นแบบดุดันให้ตายก็ดึงไม่โดนอดีต
แขน ฟิกเกอร์โยกดึงวิญญาณดูวิญญาณ
เดี๋ยว ว้าย นี่กันหลบแบบดิจิตอลลาลา
เจอฟิกเกอร์โยกกูก็ไปเป็นไงล่ะ
การเล่นที่ดุดันเราต้องเน้น carry ฝ่ายตรงข้ามนี่กันแลกชีวิตได้แลกว่าโคตรเท่
ยิง ยิงยิงโอ๊ยเดี๋ยว โอ้โหโคตรจ้าบอ่ะพี่ตายยังหมา
เวนเอ้ย
ตีบ้าน
เวนเอ้ยเกมจะจบแล้วกูต้องเทกูต้องดุดันชาร์จแล้วเว้
ตีบ้าน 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 ตีบ้ น
แล้วก็ชนะแบบดุดัน <laughs> แล้วสรุปคือกาลีไปเป๊กกับมูลาดจริงเหรอ
มึงลองคิดสภาพนะ เดี๋ยวมึงเนี่ยค่อยๆคิดตามนะฮีโร่ ROV หล่อๆ สวยๆ โอ้โห อย่างเท่เลยชวนกันไปเป๊กวิสกี้ขาว
โดบุลลี่ว่ะ ออกจะเท่